สวัสดีฮะ พบกับผมนะครับ Earth Silent วันนี้ผมจะมา cast เกม Devil May Cry นะครับ ก็ถือว่าเป็นภาคที่ห้าเนี่ย แต่มันเป็นเนื้อเรื่องของก่อนภาคแรกซะอีกนะฮะ วันนี้เราจะมาเล่นโชว์กันนะ ว่ามันเป็นยังไงกับภาคใหม่ล่าสุด แล้วก็ลุคใหม่ของดันเต้นะฮะ มาเริ่มมันดีกว่า อันนี้ผมก็เล่นเคลียร์ไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ ก็เลยอยากจะมา เอ่อ cast ให้ชมกัน ก็เล่นเป็นอันกลางแล้วกัน เพราะอันที่แล้วเล่นเป็นเนฟฟิลิน โอเคครับ shop นะอัปเกรดแป๊บ ส่วนตัวผมชอบใช้อาวุธนี้มาก ถือว่าเป็นอาวุธที่ดีในระดับหนึ่งเชียวละอ่า แล้วก็อันนี้อะไร ลืมไม่ได้ไงเนี่ย โอเค ไอเทมไม่มีอะไรเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บตังค์สักแป๊บหนึ่ง โอเคครับ เริ่ม mission กันได้เลย เอ้ย ผมจะมาเล่นในรูปแบบผมขาวแล้วกันนะครับ โอเค Standard Start Mission อ่า โอเค Use Training Mode Practice Training Combo เลือกเทนโหมดฝึกซ้อมเพื่อในการฝึกซ้อมการคอมโบนะฮะ ก็จะมีทิปบอกระหว่างโหลดเกม อืม
The demons have been increasing their power for millennia.
เดี๋ยวนี้
They're on the verge of controlling mankind.
เดี๋ยวผมก็จะแปลให้ฟังเท่าที่จะแปลได้นะฮะ ไม่ได้แปลได้ทุกคำ
Citizens, we've been kept asleep in a manufactured illusion for too long.
โหนี่อันนี้ ยากอะยาก จริง มันเหมือนเรามีแยกร่างอะไรเนี่ย
We must wake up.
The masked lunatic you saw there
ชายใต้หน้ากากนั้น
claims to represent an organization called the Order.
อะไรวะ เราเรียกเขาว่า
Now, this group
The Order
has claimed responsibility for several serious attacks in recent weeks.
กลุ่มนี้
He is undoubtedly a traitor
<laughs> ยากเดี๋ยวต้องบาง คำว่าไอ้นักข่าวเนี่ยมันชอบพูดคำอะไรแปลกๆ
and a terrorist.
พิสดาร
And I, for one, am not for the death penalty. So,
I for am on the death
one way to do it. Illegally shoot the son of a bitch.
อืม
This is Bob Barbas, just doing my
ผมคือม็อบบาร์เบอร์สดันเต้ ออกมาจากที่นี่เร็ว นายอยู่ในอันตราย
Who are you? What do you want?
เธอใคร ต้องการอะไร
You were careless. You left a trail. Now he's on to you.
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
What are you talking about? Who's on to me?
พูดอะไรอยู่เนี่ย
The hunter demon.
นักล่าชื่อเดฟเป็นปีศาจ
He's here.
นั่นไงอยู่นั่น อ๋อ ดันเต้
He's dragging you into limbo.
เขาจะดึงนายไป นั่นไง
It's too late. You're gonna have to fight your way out.
มันสายเกินไปแล้ว แต่ไม่ทัน <laughs> เอาเสพเอาความมันนะฮะ แล้วก็เนื้อเรื่อง จะแปลให้ได้เนื้อเรื่องมากที่สุดครับ
Shit. Back in limbo.
เวน กลับมาสู่ลิมโบ
Bad day for a hangover.
วันนี้มันไม่ดีแล้ววะ
Get your filthy fucking claw off my trailer!
กูเลือกผมขาวไม่ใช่เหรอ เนี่ยผมไม่เข้าใจจะเซ็นเซอร์ทำไม ยังเห็นอยู่อ่ะนะตูดยังเห็นเลยเห็นไหม นั่นน่ะ น่ะ ปุ๊บ
Miss.
พลาดแล้วไรหนู จะแปลไปเรื่อยๆนะ เรียกดาบมา
Time for a little rebellion.
อ่า
You wanna fight?
ต้องการสู้ใช่ไหม
Let's go.
มาดิ มาดิ
Slam dunk.
สลัมดัง อะไรวะ วอนนักไง
Words from a bleeding mouth. Swallows pride with a swollen tongue. Everything's nothing, life in a shallow grave.
อืม ต่อไปทำอะไร
Dante!
แอนเต้ ทาง นี้
This way!
จัด ไปหนู
Who said that? My guns?
ปืนฉัน โอ้โห โว้ อย่าหนี บ้าแล้วครับ ไม่ให้กูหนีอ่ะ อะไรวะ อ๋อมาเร็วไป เฮ้ย เฮ้ย ฮึบ อ่า
Ebony, Ivory,
เอเวอนี่ เอเวอรี่
Mister Girls.
I be your girl มันเป็นชื่อของผู้หญิงที่เรานอนด้วยตอนแรกนะฮะ อย่าลองของไอ้น้อง
Target practice.
Target Practice
Right on cue.
อาวุธนี้ใช้สำหรับการคอมโบนะ ไออาวุธแม่ของดันเต้อะ อาวุธของอีวา เป็นเคียวสีฟ้าฮะ หมดยัง ยัง ผมไม่ค่อย ผมไม่ค่อยเป็นโรคชอบอยู่กับพื้นนะ ข้างบนมันเหมือนว่ามันจะมันกว่า ฟุ่ม แมงมุมเหรอ หมด
Dante!
ดันเต้ เฮ้ย
Don't shoot!
อย่า อย่ายิงฉันฉันชื่อแคท
My name is Kat. I'm not a demon.
ฉันไม่ใช่
I'm still in the real world.
ปีศาจ
You're in limbo.
ฉันอยู่ในโลกของความจริง
How come I can see you clearly?
I'm a medium, a, a psychic.
ทำไมถึงมาหาฉัน
I can phase into limbo and communicate with you.
I can feel the limbo โอ้โห ยาก
I can see you, talk to you, but I'm not actually in limbo with you.
โอ้โห อันนี้เป็นโลกของ
If I pull the trigger?
แอน ไอ พี พู
I'll die.
จะเป็นโลกของปีศาจนะฮะ
I'm risking my life here for you.
ประชาชน ทั่วไปจะไม่เห็น จะเห็นแค่ว่า ของมันพัง
I want to help.
หรืออะไรแค่นั้น ก็ถือว่างงนั่นแหละ
I don't need your help.
ฉันไม่ต้องการความช่วยเหลือจาก คุณ
The hunter has dragged you into limbo.
นัก ล่ากำลังจะดึงนายไปใน
I can get you out.
เรนโบว์นะ
I've been down here before. I know how to get out. You fight whatever shit-sucking demon dragged you in here.
อะไร
You don't want to fight the hunter.
ผมไม่ ต้องการจะต่อสู้
He's not your regular demon. Follow me,
ตามฉันมา
now.
นี่เลย โอเค ใครมันตั้งสกายหมอวะ ขอโทษด้วยนะฮะ
Where'd she go?
หมอนี่ฟันไปแล้ว ถ้าจะไม่อยู่ เดด ตาย อย่าร้องของไอ้น้อง อันนี้ก็เอามาในระดับหนึ่งเลยครับอาวุธนี้ มันกันทีเดียวเลยฮะ มันจนพูดไม่ออกอะ อย่าลองดีครับ ผมขาวนี่แม่งเท่จริง เฮ้ย ขึ้น เออ อันนี้ไว้อัพ skill นะฮะ อ๋อ เดี๋ยวซื้อไอ้นี่ก่อนละกัน อืม โอเค ไว้เพิ่มเลือด แล้วกูถอดเสื้อทำไมวะ อืม
Is that my coat?
อ่ะนั่น มันผ้าคลุมไอ้เสื้อคลุมฉันเนี่ย
How did it get up
มันไปอยู่อะไรตรงนั้นวะ เสื้อ เสื้อ เอาเสื้อกูมา ฮึบ หล่อไหมล่ะน้อง
Sweet.
แจ่ม แจ่มจุโป้
Breaking news. We go live to our eye in the sky.
ข่าวใหม่ครับ
Steve,
คุณถ้าจะไม่เชื่อ
I can't believe what I'm seeing.
ฉันก็ไม่ เชื่อสายตาที่ฉันเห็นเหมือนกัน นักข่าวยังไม่เชื่อ มึงจะหนีไปไหน อยากลองดีใช่ป่ะ ฟึบ ทำไม
Hey! Get down here and fight!
เฮ้ย ลงมาดิฮะ ลงมาสู้กับฉัน เฮ้อ มันต้องรอเรียกแล้วเข้ามาเองครับ
Get lost!
ออกไป เฮ้ยเฮ้ย
Shit!
ไอสัตว์เอ้ย โอ้เชิดเวน ปุ๊บ น่ะ ติดใจครับอาวุธนี้ อือหือ เฮ้ย ผมกูขาวบ้างไม่ขาวบ้างอะไรของมันวะ
Hey, get back here!
เฮ้ย กลับมาดิวะ แหม เต้ท้านะฮะ อืม มันไม่ทำให้พี่ตกใจหรอก ไปกันยาวเลยนะครับ ขี้เกียจแวะทำอะไร
Exit. Good.
นั่นไงทางออกดีมาก
Not good.
ไม่ดีแล้ว
Yeah, whatever.
แย่มาอีกแล้ว อืม ตายยากจริงนันเต้ อ่าได้ครับ อันนี้คือผู้อยากลองของนะฮะ มึงจะตีข้างหลังกูครับ ไม่ชอบคนตุ๋ย เปิดทาง นั่นแหละ เอ้า เฮ้ย จะหนีดิ ผมกูดำอีกแล้ว นี่มันต้องอย่างงี้ หล่อดีนี่หว่า
Not in a million years.
โอ้โห นี่มันล้านปีเลยเนี่ย
That won't work.
Why not?
มันไม่ได้ผลหรอก
Bulletproof. There's a rift up ahead!
A what?
We'll take you back to the real world. Come back for the hunter.
ฉันจะพานายไปสู่โลกแห่งความจริง ตามฉันมา ได้ แอปพิมพ์
Okay then.
โอเค
Let's fight.
มาสู้กัน
Dante, wait!
นันเต้ รอก่อน
It's working.
อันนี้ได้ผล คุณสามารถสู้กับมันได้
You can fight it now. It won't be easy. Hunters are brutal fighters.
แต่มันก็ไม่ได้ง่ายเลยนะ
So am I.
นั้นก็
Dante, can you still hear me?
นัน เต้ ได้ยินไหม
Yeah, I hear you.
เย่ ฉันได้ยินเธอ
It's fate!
โจมตีที่หน้าของมัน โจมตีที่หน้า อยากให้จัดหน้าก็จัดให้ อยากได้หน้าใช่ไหม ลงมาดิควาย ลงมาดิเฮ้ย
Now use your gun to shoot him down!
ตอนนี้ใช้กรรม เอ้ย ใช้ปืนยิงเขาลงมา
That's it.
นั่นไง ได้ผลด้วย
It's working!
ไปรัวๆครับใส่นรกปุ๊บ พอมันล้มลงประมาณนี้ให้เราฟันมันครับ น้องก็จะไปนอนอย่างนี้ ปุ๊บ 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 ชอบมากท่านี้ เหม็นว่ะ ไม่ได้ผลหรอก มาไง
Do you fucking demons even feel pain?
Do you fucking demon มึงเป็นปีศาจที่เหี้ยมาก ตายซะ ว่าไงล่ะ
Game over.
มันจบแล้ว ลูกชายของสปา ด้า
Son of who?
ลูกใครนะ คุณนั้นถูกค้นพบ มึงตาย เพียงแค่แม่มึงเป็นกะหรี่ ไปเซ็นเซอร์ครับ ที่เป็นบอก
Or mother.
กะหรี่นั่นเหรอ เฮ้อ
I don't know my mother, but if you're calling me a son of a bitch, you wouldn't be the first.
ฉัน ไม่รู้หรอกมา แม่ฉันคือใคร แต่ ฉันรู้ว่าตอนนี้ มึงเรียกกูแม่ลูกกะหรี่ อะไรเหรอ อ๋อ
My mother.
แม่ของฉัน
I barely remember her.
ฉันจำเธอไม่ค่อยได้ เละเป็นหน้ากอง อืม มาครับ แล้วเจอกัน Part หน้าครับผมครับ